ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ลูกศิษย์บ้านนี้ทำฮวงจุ้ยได้ถูกต้องและต่อเนื่อง จึงประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด เชิญท่านอาจารย์มาให้คำชี้แนะสม่ำเสมอ และท่านอาจารย์เองก็ให้ความรู้เพิ่มเติมในทุกครั้งที่มีการมาตรวจฮวงจุ้ยด้วย
ประมาณแปดเดือนเนาะ
ใช่
พอหลังจากคราวที่แล้วก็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 วางเคสตามที่อาจารย์บอก ทีนี้ก็ล่าสุดจะเป็นมังกรสัตตโลหะทำเคสเจ้าสมุทรนะคะ
อืม
ครั้งแรกวางแล้วตู้
ตุ้มแบบมันแตก
ตู้แตก
ระเบิด
ระเบิดเลย
มันมันปริออกมาแล้วก็น้ำ น้ำก็หก
เขาบอกว่ามันมันไม่ได้ระนาบ มันก็เลยทำให้ตู้แตก
ก็อาจจะมีส่วนนะ
ก็ก็เปลี่ยนว่าโอเคก็ตั้งใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็จะ ครบ เก้าสิบวัน
อืม
ประมาณอีกนิดนึง
คือคือคราวที่แล้วตอนที่หลังจากที่อาจารย์มาผ่านไปสามวันนะก็คืออาจารย์ให้ยามาใช่ไหมครับเราก็ยังไม่ได้ติดแต่ก็คือวางตามตามตำแหน่ง คำพูดที่อาจารย์พูดบอกตอนนั้นนะก็คือ คุณจะมีงานใหม่ๆแปลกๆแต่ดี
อืม
ปรากฏว่าสามวันมีคนติดต่อมา
อืม
ก็คือเป็นงานแบบที่ง่ายง่ายๆเลยครับตรวจใช้เวลาแบบสั้นๆแล้วก็คือเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อน
อืม
แต่ว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็จ่ายเงินเร็วมากแล้วก็คือถ้าเทียบกับเวลาที่ทำกับกับค่าตอบแทนเนี่ยมันค่อนข้างสูง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะมีงานต่อเนื่องให้อีกต่อไปอีกแล้วก็คือเป็นค่าฟรีนี่ก็คือจะสูงขึ้นอีก
อืม
อีกหลาย step
ชอบ
ก็ดีครับ
มันมันมันจบเร็วดี
คือคือมันก็คือในช่วงโควิดเนี่ยมันจะนิ่งแล้วก็คือปกติผมก็จะไม่หาลูกค้าใหม่กัน
อืม
ก็จะรอแบบประเภทมีคนบอกกันปากต่อปากหรืออะไรมาเพราะว่าบางทีเราถ้าหาเนี่ยมันจะถูกมีค่านายหน้าอะไรพวกนี้ผมไม่ชอบก็เลยรอแบบนี้แล้วก็คือคือมันก็แปลกตรงที่ว่าพอติดยาปุ๊บมัน
ยี่สิบกว่าปีเนาะเป็นรุ่นที่
ใช่ครับคือคือ
ยี่สิบกว่าปี ที่อยู่ๆเขาก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโทรมา
อ๋อคือหายไปยี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็อีกอีกคนนึงก็จะเป็นลูกค้าเก่า
อืม
ลูกค้าเก่าที่เขาเคยให้เราตรวจแล้วเหมือนกับว่าเขาก็เปลี่ยนมีการเปลี่ยนนายเปลี่ยนผู้ถือหุ้นเขาก็ติดต่อมาให้ให้ให้ทำ
คือคือมันแปลกตรงที่ว่า
เสนอไป
มันมาพร้อมกัน ประมาณ
ใช่ก็ยังงง
ดีเนาะ
มันมาพร้อมกันประมาณสามรายคือตอนนี้คือเสนอราคาไปแล้วแต่มันต้องรอรอบบัญชีเขาด้วยแล้วก็รอการเปลี่ยนผู้สอบบัญชีเดิมอะไรเงี้ยรอพิจารณาแต่ทีนี้ก็อยากให้มันสำเร็จ
นั่งมองหน้า มันมันมีขั้นตอนนะเขาต้องผ่านผ่าน director ผ่านผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยเขาผ่าน
คือมันเป็นบริษัทต่างชาติก็อย่างนี้
ครับ ถ้าปรับได้ย้ายโต๊ะมาอยู่ที่ย้ายโต๊ะอาหารให้ย้ายไปอยู่ที่แปดนะ
โต๊ะอาหารย้ายไปแปะ
อยู่ตรงข้างไหนแปด แอปเปิลเหรอคะ
โต๊ะ
โต๊ะเลย
โต๊ะ โต๊ะย้ายไปแปด เอาเตาออก
ทำไมแปดก็เจ็ด
เจ็ดก็ดีครับโล่งเจ็ดโล่งดีครับ
อืม อ่ะโอเค
เป็นแล้ว แปด
แปดหรือเจ็ดครับเจ็ดก็ได้
เจ็ด
เจ็ดนะ
เจ็ดได้ ทบทวนสี่ให้มีไฟ
สี่มีไฟไหม
อืม
มีไฟแบบ
เก้าให้มีหม้อดิน
ก็โง่อยู่
ห้องได้พี่สี่
ไม่ไม่ดูเก้าดูหม้อดินของเก้าสิ่งสิ่งมีไฟแล้ว มีไฟ
ใช้นี่ได้ไหมล่ะซามเซรามิก
มีไฟช่วยเจ้าเนี่ย ไม่อันนั้นอันนั้นก็ต้องดาวหนึ่งอันนั้นก็ต้องดาวหนึ่งหรือดาวแปดดาวแปดดีเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่มีหม้อดินสำหรับยังยังไม่มียัง
เพิ่มไป
แต่เดี๋ยว
ไม่มี
เพิ่มไป
เพิ่ม
หม้อดินสำหรับ
เดี๋ยวเพิ่มมากเลย
ได้ได้ ได้สักหน่อย เอฟซีมีไฟเยอะมากเลย
น้ำนี่มัน ไหลลงหรือไหลขึ้น
น้ำน้ำอะไรคะ
น้ำมือ
ไหลลง
ครับ
ทางนู้นเนี่ยคือไปอ่าวไทยครับ
ฮะอ่าวไทยไม่ได้เป็นตรงนี้เหรอคะ
มันมกอ่ะ
นู่นอ่าวไทย
อ๋อโอเค
เป็นทางสะพานกรุงเทพ
เพราะเพราะฉะนั้นน้ำนี่มันก็เห็นมันก็ทั้งขึ้นทั้งลงอยู่แล้ว ตามเวลา
ไม่ไม่มันมันต้องดูปากอ่าวเป็นหลัก
อ๋อโอเค
น้ำไม่ไหลทวนปากอ่าว
น้ำไม่ไหลเดินปากอ่าว
แต่ขึ้นลงนั้นมันเป็นสภาวะการ
ค่ะ
แต่หลักมันคือมันต้องลงอ่าว
เดี๋ยวอืม
อืมอ่ะเพราะเพราะฉะนั้นแสดงว่าห้องนี้ก็คือน้ำไหลไป
อืม ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่การเงินไม่เคยติดขัดเลยเนี่ย
ครับ
มัน
ราบรื่น
พอนั้นปุ๊บมันก็จะ
แต่มันก็จะมีใช่
มันก็มีแต่มันก็จะต้องมีหล่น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 อะไรเงี้ยอาจารย์
ก็ใช่ไงแต่ว่ามันไม่เคยขาดเลยไง
เราไม่ขาด
เพราะว่า ทิศทางน้ำที่ไหลน้ำที่ไหล
น้ำมังกร
แล้วก็แนวแนวห้องของเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นทิศทางน้ำ ทิศทางน้ำ เรียกน้ำ หอบเงินมา
อืม
เหมือนที่ บ้านซาโซ่
อืม
หอบมาสี่ สี่เท่า
อืมบ้านสับเจอสวยมากเลยนะ เนาะน้ำ อาจารย์แต่หนูอยากจะเคลียร์หนี้ให้มันหมดอ่ะหนูไม่อยากมีภาระหนี้
เคลียร์นี่
ไม่อยากไม่ชอบกันเป็นหนี้อาจารย์หนูอยากจะเคลียร์ให้
มันมีมันคือจริงๆมันมีทั้งบวกทั้งลบอะครับแต่ไอ้บวกเราก็อยากเก็บครับ
เราไม่
เราก็ไม่อยากจะแบบเอามานี่ก็คือไอ้ส่วนที่เป็นหนี้เราก็ทยอยทยอยชำระอันนี้เขาก็อยากจะแบบให้มันปิดเร็วๆครับ
วางหินกลม กลมก็ได้รูปไข่ก็ได้ ขาว อย่างน้อยก็ต้องขนาดไซส์เท่ากับไข่เป็ด แปดลูก ชิดฝา เอ็น อี ศักยภาพในการใช้หนี้ แล้วปกตินั่งทำงานที่ไหน
โต๊ะอาหาร
คือของ
หมายถึงว่าที่นี่ใช่ไหมครับหรือว่าที่
ที่นี่ก็ได้ที่ทำงานก็ได้มีไหมมีโต๊ะทำโต๊ะทำงานเฉพาะไหม
ไม่มี
คือมันออกตรวจมันก็จะไปนั่งตามห้องประชุมของลูกค้า
ไปทำงาน บริษัทลูกค้าครับ
แต่แต่แต่ว่าต้องกลับมาเคลียร์ที่ที่
จะเป็นนั่งทำงานที่บ้าน
อ่าอย่างนั้นไม่ต้อง
ค่ะ
เพิ่มนกกรงแดงไปที่ใต้
หนูมีอยู่แล้วหนึ่งตัวต้องเพิ่มอีกไหมคะไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง แล้วก็ติด รูปถ่าย
ค่ะ
คู่กับคนคนรวยคนมีชื่อเสียงเขาไว้ในทิศใต้
รูปอาจารย์ก็ได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ที่ที่ถ่ายคู่กัน
อาจารย์ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ที่ถ่ายกับคุณหมอกับอาจารย์
ยังไม่รู้เลยรวยเปล่า
ใช่ครับ
สายไฟเขาทำเรียบร้อยมากเลยค่ะสวย
อ่า
ฝีมือคนนี้
มาก
โอ้ห้องนี้เรียบร้อยทุกจุดดูแค่ปะเหมือนช่างช่าง
เนี่ยดูดิไม่มีรอยตะเข็บไม่มีอะไรเลยอะ สุดยอด
เวลาทำไม่ขอมากจะนั่งนั่งเลงกันว่าตรงนี้ตรงนี้
คือบางห้องเขาไม่เรียบร้อยเลยไม่ไม่สวยอันนี้สวย
หวนฉาย
ดูเนี้ยบนะคะ
สองหนึ่งเจ็ด
เนียบมาก แล้วดูพัดก็ดี
อืมพัดก็สวย
อืม
ย้ายเทพที่ตั้งบูชา ปกตินอกเหนือนอกเหนือปกตินอกเหนือคำสั่ง
มีกวนอู
แบบเทพ อ่ะย้ายมาในตำแหน่งหก
อยู่ที่หกแล้ว
จากกวนอูหนู
ก็นั่นแหละก็ก็ทบทวนอ่ะ
จาก
ครับผม
กวนอู
ถ้าไม่มีก็ต้อง
อยู่
มี
ปรับ
ที่หก
คู่เลยมี
อ่า
ก็
กวนอูมีกงหมิงมีหมดแล้ว
ก็
กงหมิงก็ไปที่แปด
ตรงนี้ไปแปดนะครับ
ตรงหนึ่งที่แปดก็รู้เรื่อง ถ้าอย่างนั้นฮกลกซิ่วที่แขวนอยู่นี้ก็ไปหกด้วยไหมคะ
ได้
เป็นตำแหน่งที่ชอบ
อืม เขาจะเอาชื่อเอาความจดจ่อจดจำด้วยไหม
จ้ะ
ครับครับ
เอาสามดอก เหลืองเขียวดำ เหนือ ดับเบิลยู หนึ่งติดกระจกเพิ่มทรัพย์ คว่ำลง เอา
ข้างบน
ใช่เอา center
เซ็นเตอร์เซฟ
center safe
จ้ะ
center ของเซฟ
อืมอย่าให้หลุดนะ
ข้างนอกเซฟข้างในเซฟ
เดี๋ยวมันเพิ่มอย่างอื่นด้วย
แต่แบบมองไม่เห็น
อาจารย์ อาจารย์หมายถึงบนเพดาน
ใช่ใช่ได้คว่ำลง บอกเขาว่ากระจกเพิ่มทรัพย์
กระจกเพิ่มทรัพย์
ใช่หรือเปล่า
คือพลัง พลังการเงินมันสะดุดมันถอย
เออ
คนมีมากมันก็ถอยคนมีน้อยมันก็ยิ่งถอย เพราะนั้นมันทำได้อยู่อย่างเดียวคือโฟกัสเฉพาะเรื่องเฉพาะจุด
อาจารย์คะ ฝามีปัญหา
ว่า
เดี๋ยวมันกลับหัว <laughs> เดี๋ยวเซฟกลับหัว
อ๋อก็จงจงใจจงใจให้เขาเท่าฉัน
ไอ้จงใจให้สะท้อน
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าพลิกกลับตาลปัตร
พลิกกลับตาลปัตร
อ่าข้างล่างก็มีข้างบนก็มีเงินเต็มไปหมดเลยมองล่างก็มีเงินมองบนก็มีเงิน
มีกับตลาด กระจกที่ฝั่ง เซฟกับ
ใช่ไว้ก่อน ไม่เดี๋ยวก่อนอาจารย์บอกว่ามัน
ใช่
แล้วก็
เพิ่มทรัพย์มีปัญหานะ
โต๊ะโต๊ะอาหารเนี่ยที่ที่ย้ายไป
เคสใหม่เคสใหม่
เคสใหม่
เออไปถาม
อ่ะ
อาจารย์ออกแบบใหม่
ไปถามห้องแม่อาจารย์ออกแบบใหม่
ที่ที่ที่ย้ายไป
ใช่
ครับ
ก็
ติดเหมือนกัน
โอเค
โอเค
ก็ติดกระจก
จบเลยปรากฏก็จบเลย
โต๊ะอาหารด้วย
ย้ายไป
คือทำตำแหน่งจุดการเงิน
ไปค่ะ
โต๊ะอาหารด้วย
เทพห้าธาตุ
ใช่ค่ะใช่
เทพเจ้าฉายเว่ย
จักรวาล หกเจ็ดแปด ที่มาเขาติดที่ไหนตอนนี้
อีหมาหนู
อีมาแปดอ่าอีมาหกสาม
อีหมาหนูเอาไปวางไว้ใต้เตียงก็ตรงตรงที่นอนมัน เอ็นดับเบิลยู
เช็คใหม่ลองดูเป็นหกสาม
ใช่ไหมคะ หกสามค่ะ
เอ็น ดับเบิลยูสาม เอ็น ดับเบิลยู สาม
จ้ะ
เพราะฉะนั้นตัวนั้นตัวนั้นก็คือตั้งเอาไว้เฉยๆ ถือตามหน้าประตู
คือคือที่อาจารย์บอกอะไรนะลู่หมา
หกตัวนะ
ไม่มันมันจะอยู่ใน S
ใช่ครับ
ใช่
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
เอสสอง
อ่ะอยู่ใน S
สามมีอะไรนะครับ
ก็หกไหมล่ะ
หกครับก็มีอันนี้สี่นี่สอง
โอเค
ถือว่าเป็นลูกเหมือนกัน
ใช้ได้ใช่ไหมครับโอเค
<laughs> ถือเป็นน้าเหมือนกัน
อย่าลืมปรับสีเหมือน
ค่ะ
ครับ
เออ แล้วน้ำต้องอธิบายให้เขาเข้าใจนะน้ำน้ำหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดสองสามเนี่ยไอ้น้ำหนึ่งนี่ถึงปีหน้าต้องปรับให้เขา
ครับแยกออกมาอีก
อืมปรับไปเป็นสอง เอ่อ แคปดาวเรือง เก้าสาม เก้ากับสาม ฟ้าผ่าหกกับแปด พอ เหรียญสอง ให้ห้อยลงมาเลยนะ
ครับ
สองของที่นี้ให้ให้ห้อยลงมาต่ำกว่าขอบนิดนึง
อืม
แต่ว่า เอ่อ ได้ได้ที่ห้อยต้องเก้านิ้ว
ครับ มันเริ่มไป
คือหมายหมายถึงตัดมาเก้านิ้วเสร็จแล้วคล้อง คล้องเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถือว่าเก้านิ้ว
ให้มันยาวพ้นขอบออกมา
เออ ปกติค่ายกลเนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมันไม่ได้เป็นรูปมันไม่ได้เป็นรูปไม่ได้เป็นรูปนี้
อืม
เนี่ยมันไม่ได้เป็นจั่วแบบนี้
ครับ
มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกับ
อ่า
หลงสู
ครับ แต่ว่ามันบิดไม่มีมิตินะครับ
อ่ามันบิดเพื่อเพื่อที่จะให้มันดูดีขึ้นนะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วมันกลายเป็นเนี่ยแทงหน้าแทงหลัง แต่ว่าจุดประสงค์ของเขาคือเขาต้องการทำเหมือนอย่างที่อาจารย์ทำเป็นค่ายกล เหมือนอย่าง อัญมณีประจำตัว
ครับ
ยุคเก้าอัญมณียุคเก้า เพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าใช้ สิบแปดยี่สิบเจ็ด
ครับ
จริงๆเนี่ยมันจะเป็นสิบแปดยี่สิบเจ็ด
หกสิบสาม
หกสิบสามห้าสิบสี่ จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคือคือค่ายกลพลังที่พยายามจะบูตเก้าหรือเอาเก้ามาใช้ให้เป็นประโยชน์
เก้าสอง แล้วก็แปด อืม
เพราะฉะนั้นที่รอนถามว่าอ้าวก็สิบแปดสิบแปดมันเป็นอัปมงคล ยี่สิบเจ็ดเป็นอัปมงคล
อืม
ทั้งหมดเป็นอัปมงคลทั้งหมดเลย
อืม
เวลาลงล็อก
อืม
จนถึงมังกรหกสิบ
จริงๆที่มันมันกลับมันกลับเป็นแปดสิบเอ็ดก็เป็นเก้านะครับ
อ่าก็ใช่ไง
มัน ยี่สิบเจ็ดก็เป็นเก้าสามหกก็เป็นเก้าเก้าหมดเลย
เป็น ใช่
เก้าหมดไง
มัน
เก้าหมดแต่ว่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
ก็ฐานไงแต่ว่าเป็นจำนวนเท่าไง
ใช่ ใช่
ขึ้นลง
อืม
กลับด้านก็ก็เป็น
อืมเป็นจำนวนเป็นจำนวนเท่าไงเพราะฉะนั้นไอเนี่ยพลังอัญมณีที่ที่มังกรที่จะใช้อะมันก็ถึงต้องต้องใช้รากรากของเก้า
เออเป็นสิบ สิบแปดยี่สิบเจ็ด
สิบแปดยี่สิบเจ็ดหกสิบสาม พวกนี้บอกว่าเฮ้ยถ้าเผื่อลูกศิษย์เนี่ยที่ที่ชอบเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าเอ้ยมัน เพราะของพวกนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่แล้วมันทำให้เราแบบพอรู้ว่าเขาทำเนี่ยแล้วก็เป็นธุรกิจใหญ่ทั้งนั้นเลยและไอ้เราเล็กๆทำไมไม่ทำ เดี๋ยวว่า นะเป็นอย่างนั้นแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่รู้ด้วยรู้เลยซ้ำเหมือนอย่างเงี้ยค่ายคนแบบเนี้ยเห็นไหมพอชี้ปั๊บมันก้าวทุกตัวเลย ไอ้วงในมันทำหลอกเอาไว้จริงๆมันไม่มี
ครับ
ว่าจะถามอาจารย์อยู่ไอ้เก้า
เออก็
ก็
สิบสิบเอ็ด
ก็คิด
ค่ายกล
สิบสองคืออะไร
คิดตั้งนานว่าข้างในคืออะไรพยายามจะ
ค่ายค่ายกลไงมันหลอกไง
เออ
มันมันเหมือนมันเรียงเลขให้
พยายามจะบวก
บวก
มันครบ
พยายามจะบวก
เออมันจะให้เดินมันมันจะพยายามจะให้เดินให้เดินรอบให้ได้ไง
มันเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่ว่าข้าง
ค่ะ แล้วก็วันนี้พอ
แล้วมันควรเขียน
ในอ่ะมัน
แต่สีเขาก็สวยด้วย
ด้วยนะ มันทำได้ควรเขียนไป
ใช่เป็น
เออ
ทำเดียว
เก้าสิบเอ็ดสิบสองแต่อาจารย์ว่าข้างในไม่เกี่ยวเอาแต่เลขข้างนอก
อืม อืม
อืมอันนี้ที่เป็นโซล่า
เรารวมกันแล้วได้เก้า
ใช่แต่เพิ่ง
ใช่ไหม
ก็ปกติเลข
ทำเพิ่งทำเพิ่งทำไม่ถึงเดือนเพราะว่าเราไปทานกาแฟแล้วเอ๊ะทำไมอยู่ๆมันมีอันนี้
ค่ะ แต่ที่หมอไปทานชาใช่
ใช่ใช่
อืมใช่เรากินชา
ค่ะ
คือมันอร่อยนะแต่ทำไมคนน้อยเทียบกับร้านอื่นที่เราไปมันก็ไม่ได้อร่อยเท่าไหร่ทำไมคนเยอะพยายามแบบ
ที่จริงมันทำค่าย
หาสาเหตุ
วิเคราะห์ใช่
กลอย่างนี้แบบแบบแอบเราก็ได้ใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องมาเจอมาเจออย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับรับสิบเก้าอย่างเงี้ยสมมติตามโรงตามโรงแรมพวกเนี้ย
เอ่อค่ายกลนี่จะต้องเห็น
ต้องเห็นนะ
อืม
ถึงว่ามัน ก็เลยเด่นใช่ไหม
จะทำปฏิเหตุไหม
ค่ายกลไม่เห็นไม่ได้เพราะมันต้องการดึงให้คนเข้าค่ายกล
อืม
ถ้าเป็นค่ายกลที่ประกอบมันก็ไม่ต้องแต่ถ้าเป็นค่ายกลที่ต้องพยายามจะ
เรียกคน
ดึงดักมันจะต้องเห็น
อืม มันต้องแบบแวบแรกเห็นแล้วว่าเอ๊ะอะไรเนี่ย
เออ
อ้าวจบ
ค่ะ
มีเยอะแล้วเฮ้ยเตา เอาเงินเอารวย
ทุกวัน
เอ่อ
อืม อืม
หมอไปประธาน
จะไม่
บ้านดำน้ำหยดแล้วก็บ้านพี่คม
จำทั้งหมดที่เปิดบ้านไม่ได้เปิดนี่
บ้านเนี่ย อืมสองหลัง
เห็นตอนแรกบอกที่ดิน ที่ดินจะย้ายมา
หรือวันนี้ก็ถ้าที่ดีป่าไม่ยากหรอก วันเสาร์ก็วันวันที่ติดกันเสร็จใช่ไหม
เวลาหนู
อืม
เนี่ยอันนี้ ตามที่ขอ
เออวันอาทิตย์วันเสาร์
อ่าแก้ให้
พัทยา
ทั้งเรื่องหนี้ทั้งเรื่อง ชื่อเสียงความสำเร็จ ถ้าจะดีเวลาใช้น้ำจากกระติก
ตึงตึงรุ่น
นึกด้วย
หนูหนูโทษนะคะอาจารย์หนูก็ใส่เหยือกมาแล้วก็ให้ลูกทานด้วย
ได้ก็แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาที่เราไปเอามาเนี่ยเรานึกว่าเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
คืออันหนึ่งเนี่ย เป็นความสมปรารถนาและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นความสำเร็จตอนนี้อาจารย์ตั้งให้สองตัว
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเฉพาะคนเฉพาะที่ ขึ้นอยู่กับมิติ ฤกษ์ที่อาจารย์ให้
ค่ะ
อืมมันจะใช้ไม่เหมือนกันเพราะถ้าผิดฤกษ์ปั๊บนี่ อันนี้กลายเป็นลบทันทีเลย
ต้องเคร่งครัดเรื่องเวลา
อืม อืมโอเคจบ
อาจารย์ครับผมถามนิดนึงครับคือ ที่อาจารย์ให้ยาจิตระยะมานะครับพอดี ตอนที่เอามาใส่คือเราติดแบบนี้
อืม
หนูขยาย
ทีนี้เอาสำลีไปลองสุดหนาเกินไปแล้วคนนี้เขาเวลาหมุนแตก
เป็นไรไหมอะ
ก็ยังใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ได้
ใช้ได้นะพอดีบูชาจากที่ห้องเอ่อที่ล็อบบี้ล็อบบี้มาที่เป็นตะกรุดจะเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหมครับหรือว่า
ห้อง
เดี๋ยวจำให้ใหม่ก็ได้
ครับ